สวัสดีครับพี่น้องชาวช่างหนังทุกท่านนะครับและพี่น้องชาวแฟนเพจ ชมรมศิษย์เก่าช่างหนังทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินทั้งสามท่านนะครับแอดมิน กัตแอดมินเด๋อแอดมินนุนะครับมา เชิญมาแนะนำร้านของศิษย์เก่าช่างหนัง ท่านหนึ่งนะครับซึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตและอาชีพการงานนะครับ และวันนี้เรามาอยู่ที่ซอยเทิดไทยซอยเก้า แยกซอยริมทางรถไฟซอยห้านะครับเดี๋ยวไปพบน้องก็ได้เลยครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับร้านชาเชคฟาตินนะครับของพี่น้องเรานะครับเดี๋ยวขอเชิญเข้าไปที่ร้านครับ อัสสลามุอะลัยกุม ครับนี่ครับคนต้นเรื่องของเราครับน้องฟาตินครับ ครับอันนี้นี่คือน้องฮิเดะนะครับ ศิษย์เก่าของเรา แผนกวิจิตรศิลป์รุ่นหนึ่งศูนย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
อ่าชื่อฟาตินนะคะนามสกุลดำรงหวังค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ทำกิจการเกี่ยวอะไรครับ
ทำเกี่ยวกับชาค่ะชาเชฟฟาตินเนี่ยตัวเนี้ยค่ะเป็นแบรนด์ของที่นี่ค่ะคือคิดเองแล้วก็จดลิขสิทธิ์เรียบร้อย
ครับแล้ว นึกยังไงถึงมาทำชา
ก็คือเป็นคนที่ชอบกินชา เสร็จแล้ววันหนึ่งก็ก็คือกินกินไปกินมาก็คือเป็นโรคที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ากินกินต่อไม่ได้เพราะหมอห้ามกิน เออก็เลยทำแจก ทีนี้แจกไปแจกมาก็เลยมีคนสั่งก็เลยทำส่งทำส่งได้อยู่ประมาณสามปีค่ะ เสร็จแล้วก็มาตั้งแบรนด์ตัวเองขึ้นมาก็คือเป็นตัวนี้แต่ก่อนจะเป็นตัวนี้ก็คือเป็นชาชาชักฟาตินมาก่อนซึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จตรงที่ว่าชาชักอ่ะมันมีเยอะมาก แล้วซึ่งการแข่งขันมันสูงเราก็เลยเปลี่ยนเป็นชาชักฟาตินค่ะ ซึ่งชาชักฟาตินตัวนี้มาจากห้าสายพันธุ์ เอ่อมาจาก ตัวผงมาจากต่างประเทศห้าสายพันธุ์
ครับแล้ว ตอนที่เรียนเนี่ยครับเรียนช่างหนังเนี่ย แนะนำหน่อยว่าตอนนั้นเรียนยังไงเรียนแผนกไหนปีไหนพอจำได้ไหมครับ
เอ่อค่ะก็ตอนที่เรียนที่เอ่อศิลปะกายกรรมกรุงเทพนะคะช่างหนังค่ะก็คือเข้าเรียนตั้งแต่ปีเอ่อสองห้าสี่ศูนย์ เป็นเอ่อรุ่นเอ่อวิจิตรเรียนวิจิตรศิลป์ค่ะปีหนึ่งศูนย์เอ้ยรุ่นหนึ่งศูนย์ เอ่อแต่ว่าเอ่อเป็นช่างหนังรุ่นห้าเก้า
ครับแล้วตอนนั้นไปรู้จักช่างหนังได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้นช่างหนังย้ายจากที่ราชสิทธิ์ ไปอยู่ที่ลาดพร้าวแล้วซึ่งมันไกลจากตรงที่เราอยู่มาก
ไกล ไกลมากก็คือว่ามีเพื่อนที่เรียนอยู่อะค่ะเป็นรุ่นพี่เขาแนะนำให้ไปเรียนที่นี่ ตอนแรกก็คือไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนเพราะว่าทางบ้านไม่แนะนำให้เรียนหนังสือคือให้ขายของให้ทำงานที่บ้านอย่างเดียวอะค่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็ด้วยความที่อยากเรียน ก็คือก่อนที่มาเข้าช่างหนังนี่ก็คือ เอ่อ เว้นเว้นการเรียนอะค่ะมาประมาณห้าปีห้าปีได้ก็คือแบบ เออตอนแรกก็คิดว่าคงไม่ได้เรียนแล้วแหละ ก็เลยขอมะไปเรียนก็เลยก็คือมะไม่ให้เรียนทั้งบ้านก็เลยต้องหนีมะไปเรียนก็คือวันนั้นก็คือวันสอบ สอบวันสุดท้ายแล้วก็คือนั่งแท็กซี่จากที่คลองเตย ไปที่เอ่อ ช่างหนังลาดพร้าวซึ่งมันไกลมาก เสร็จไปปุ๊บถึงปุ๊บก็สอบสอบกลับมาก็ไม่มีอะไรก็เขาก็ยังไม่รู้พอเราวันประกาศผลสอบปุ๊บปรากฏว่าสอบติดก็ไปบอกมะปรากฏว่ามะก็รับไม่ได้อีกก็ยังไม่ให้เรียนอีกก็ขออยู่นานก็จนได้เรียน พอเรียนที่นี่ก็รู้สึกว่าที่นี่มันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์เยอะอะไรที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้อะไรที่เราไม่เป็นเราก็ได้เป็น ซึ่งมันดีมากค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็อบอุ่น ตรงนี้แบบโรงเรียนนี้แบบว่ารักกันดี เป็นศิลปะที่ดีมาก
ครับแล้วหลังจากที่ ตอนนั้นถึงเอกวิจิตรศิลป์
ค่ะ
อ่าตอนที่เรียนเนี่ย เก่งอะไร
อ๋อตอนนั้นเรียนด้านวิจิตรศิลป์ ก็เกี่ยวกับพวกวาดรูป พวกปั้นเรียนทุกอย่างค่ะ
เสร็จแล้วก็จากจากช่างหนังเสร็จแล้วก็ไปต่อที่
พอจบจากช่างหนังก็เรียนได้สามปีจบปวช แล้วเราก็ไปต่อที่เอ่อวิทยาเขตเพาะช่าง ในสาขาศิลปะไทยเกี่ยวกับหัตถศิลป์ ต่อที่นั่นก็ได้สองปีค่ะ ก็สนุกเรียนเพาะช่างสนุก แต่ว่าตอนแรกก็เหมือนกันก็คือยังไม่ได้เรียนก็ขอไปขอมาก็คือได้เรียน จบจากเพาะช่างเสร็จปุ๊บ ก็คือตอนนั้นยังไม่มีปริญญาตรีที่เพาะช่างก็เลยขอแม่ไปเรียนที่คลองหกปรากฏว่าเขาก็ไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไปนอนที่ไหนไม่ให้อะไรเลยแบบควบคุมมากๆเสร็จแล้วก็เขาก็ไม่ให้เรียนเหมือนเดิมจน ก็เลย ไปสอบที่เอ่อสวนดุสิต แล้วก็ขอเขาอยู่นานปรากฏว่าก็ได้เรียนก็คือเรียนในระดับปริญญาตรี ที่สวนดุสิตอีกสองปี ค่ะ
ครับได้ข่าวแว่วๆมาช่วงชีวิตหลังจบการศึกษานี่รู้สึกว่าช่วงการทำงานถึงประวัติโชคโชนแนะนำนิดนึงนะครับตอนนั้นจบจาก อ่าจุลศิษย์แล้ว
จบจาก
ทำอะไรบ้าง
ก็คือก่อนจบจากสวนดุสิตนะคะก็คือด้วยความที่แบบอยากหาเงินไม่อยากขอเงินพ่อแม่แล้วก็แบบไม่อยากไปรบกวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนั้นก็คือเรียนไปด้วย แล้วก็คือทำงานไปด้วยก็คือ คือเราเรียนวาดรูปมาเสร็จแล้วเราก็คือใจอ่ะไม่อยากจะเป็นลูกน้องใครซึ่งอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็คือ ไปก็เลยทำธุรกิจเป็นเล็บ วันแรกที่ไป paint เล็บก็คือที่เอ่องานกาชาดที่สวนอัมพรนะคะเขาจัดปีแรกเลย ก็ไป paint ปรากฏว่างานมีเก้าวัน เสร็จแล้วก็ เอ่อพอคิดได้วันที่แปด แล้วพอวันที่แปดคิดได้ปุ๊บวันที่เก้าปุ๊บเราก็ไป paint เลย คือวันสุดท้ายของของงานแล้วอะวันวันเดียววันสุดท้าย วันแรกทำงานได้เก้าร้อยบาทโอ้โหดีใจสุดๆสุดชีวิตแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหมันเป็นเงินของเรามันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเราอะเป็นเป็นอาชีพที่แบบโหรักเลยอะ หลังจากวันนั้นปุ๊บมันหยุดนิ่งไม่ได้แล้วอะคือมันจะต้องแบบ จะต้องทำทำอะไรสักอย่างก็คือหาที่หาที่หาทางเพื่อเพื่อจะ paint เล็บทั้งทางที่เรียนไปด้วย เสร็จแล้วก็ไปหาที่ก็คือไปทำไป paint เล็บที่เอ่อบิ๊กซีพระประแดง ตอนที่ paint เล็บที่บิ๊กซีพระประแดงก็คือ paint ไป paint มา เสร็จปุ๊บเอ่อ paint อยู่หน้าห้างเจ้าของห้างเขาก็มาเห็น เห็นเสร็จปุ๊บตอนนั้นมันไม่มีใครทำเลยมีเราเจ้าแรก เจ้าแรกและเจ้าเดียวเลย เขาก็เลยมาเห็นฝีมือเราเห็นคนเยอะแยะ ตอนนั้นคือเล็บละห้าบาท แล้วเสร็จแล้วเขาก็มีโปรโมชั่นของทางห้างว่าเออถ้าคุณ ขึ้นมา paint เล็บบนห้างก็คือให้ฟรี ก็คือคุณ paint เท่าไหร่เอาไปฟรีแต่มีข้อแม้ตรงที่ว่าถ้าคนที่มาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะถึงสองพันก็คือเราต้อง paint เล็บให้เขาฟรีอันนั้นก็ยอมรับไปก็คือเราก็ขึ้นไป paint ให้เขาประมาณสองเดือนสองเดือนหลังจากนั้นปุ๊บเซ็นเตอร์พอยต์เปิดเขาก็เรียกเราไป paint อีก ก็คือเราเหมือนทำเหมือนที่บิ๊กซีเลยคือว่าเราก็คือเอาเงินไปเต็มๆคือเราไม่ต้องเสียอะไรเลยค่าทงค่าที่ก็ไม่ต้องเสีย พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ เออคือมันเป็นเป็นอาชีพที่เรารักแล้วอะเราก็ต้องทำต่อให้สุด สุดๆเลยก็คือไปหาที่อีกไปหาที่ก็ไม่ได้ที่ที่คลองสาน ที่คลองสานตอนนั้นก็แบบไม่มีเงินเพราะค่าที่คลองสานมันแพงมากประมาณเป็นหมื่นอะหมื่นห้าหมื่นแปดอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเรียนแล้วเราไม่มีเงินเสร็จแล้วก็ คุยกับทางร้านว่าเออแบบเป็นความโชคดีที่เจออาม่ามากๆอาม่าใจดีมากตรงที่ว่าเออเนี่ยหนูขอมา paint เล็บได้ไหมหนูขอจ่ายเงินวันต่อวันได้ไหมอะไรเงี้ยอาม่าก็ด้วยความที่ว่าเออเห็นเราเป็นนักเรียนก็สงสารอะจ่ายวันต่อวันก็ได้ก็คือตอนนั้นมันก็ถูกหน่อยก็คือวันละสามร้อยห้าสิบ อ่าเรา paint เล็บได้ปุ๊บเราก็จ่ายวันต่อวันปุ๊บคือไม่มีค่าอะไรใดๆทั้งสิ้น เสร็จแล้วก็ paint มาตรงนั้นได้ประมาณห้าปีห้าปีก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็ตอนนั้นก็ค่าที่ก็ขึ้นเป็นห้องส่วนตัวเลย แล้วตอนนั้นก็ประมาณค่าที่ประมาณสองหมื่นอ่ะเราก็สู้ สู้เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วเราก็ paint เล็บมาได้ประมาณเก้าปี อืมหลังจากนั้นก็คือด้วยความที่เป็นอิสลาม คือเราเราทำอย่างนั้นนะคือเราไม่ได้คุมคุมฮิญาบก็คือคุมผมเนี่ยนะคะ คือแล้วทีนี้เสร็จแบบเริ่มคนเรามันเริ่มแก่ตัวมันก็เริ่มคิด ที่ว่าจะอยากจะทำความดีอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่คุมหัวจะไม่ใช่คนดีนะคะแต่ว่าอยากจะมีอะไรที่แบบ ดีๆในชีวิตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี้เสร็จปุ๊บก็ตัดสินใจเลิก เลิกเพ้นเล็บก็คือกลับมาทำชาตัวเนี้ยค่ะชาเช็คฟาตินตัวนี้ก็คือเราจะได้มาคุมอิหยาบด้วยทำตามหลักศาสนาอิสลาม เสร็จแล้วก็ทีนี้ชาเช็คตัวนี้ก็คือเราได้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยเป็นแบรนด์ของเราซึ่งโลโก้เราอ่ะจะเป็นแดงดำ ซึ่งเป็นแบรนด์ของทางร้านเองมาจากห้าสายพันธุ์ เนี่ยค่ะ
เห็น ชื่อสโลแกนดื่มชื่นใจได้บุญ
อืม
ทราบว่า เงินจากที่ขายได้เนี่ย
ค่ะ
น้องเอาไปบริจาคด้วย
ค่ะบริจาคก็คือว่าดื่มชื่นใจได้บุญเนี่ยค่ะก็คือ คือเราเราขายแก้วหนึ่งเราจะหักเองเลยโดยอัตโนมัติโดยอัตโนมัติตรงที่ว่าเราขายแก้วหนึ่งเนี่ยเราหักหนึ่งบาทให้เด็กกำพร้าซึ่งเราไม่ได้ผ่านองค์กรองค์กรใดๆทั้งสิ้นคือเราไปให้เองบริจาคเอง ค่ะก็อยากให้แบบเด็กกำพร้าได้มีโอกาสได้มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในหลักศาสนาอิสลามด้วยที่ว่าช่วยเหลือลูกกำพร้า
ค่ะ
แล้วมีข้อคิดอะไร ฝากถึงน้องๆไหมครับ
ก็คือเอ่ออยากจะบอกน้องๆว่า ใครที่แบบว่า รักในการเรียนศิลปะขอแนะนำโรงเรียนนี้เลยว่า สุดยอด มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็ ถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้วทำด้วยใจรักอ่ะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแบบฟาติน
ผมแล้วก็นิดนึงคือร้านทั้งหมดเนี่ยออกแบบเองโลโก้ก็ออกแบบเองนะ
ค่ะ ออกแบบเองค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่ได้จากทางวิทยาลัย
ได้จาก ทางวิทยาลัยช่างหนังเลย ค่ะ
เพราะว่า
ก็คือเนี่ยทั้งร้านเนี่ยค่ะก็คือธีมแดงดำไม่ว่าจะเป็นป้ายหรือจะเป็นตัวกระป๋องหรือจะเป็นแบรนด์ทุกอย่างนี่ทำเองหมด
อ่าตัวเพราะฉะนั้นรูปรูปภาพที่อยุธยาด้วย
ตัวเล็กนี่วาดเอง
ครับก็ แอดมินได้ชิมแล้วครับอาหาร นอกจาก จริงๆแล้วนอกจากร้านนี้นอกจากจะขายชาแล้ว
จ้ะ
ร้านนี้ยังมีอาหารตามสั่งด้วย
ค่ะ
ตามเมนู
เนี่ยค่ะเมนู
นี่นะครับแนะนำไว้ให้เลย เพราะว่าถ้า พี่น้องคนไหนนะครับผ่านมาแถวเทิดไทยซอยเก้าหรือว่ามาธุระงานศพที่วัดเวรุราชิน เขตธนบุรีก็เดินฝั่งตรงข้ามกับวัดเวรุราชินนะซอยเก้าเดินเข้ามาได้สุดซอยข้ามทางรถไฟมาอีกหนึ่งร้อยเมตรจะพบกับร้านด้านซ้ายมือ ครับอาหารไม่แพงครับดูแล้ว สุดยอดใช่ไหมครับแอดมินุ
สวนกระแสเศรษฐกิจครับ กับอาหารราคาประหยัดเริ่มต้นสตาร์ทเมนูเซ็ตที่ ยี่สิบห้า บาท
ค่ะเราขอฝากอีกหน่อยนึงนะคะตรงที่ว่าชาเช็คฟาตินเราได้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ววันนี้เราขายแฟรนไชส์พร้อมขายแฟรนไชส์ใครที่สนใจธุรกิจ เชิญติดต่อได้เลยค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า แปด สอง หก สองโทรมาหาฟาตินเลยค่ะ แล้วฝากกดไลค์หน้าเพจด้วยนะคะชาเช็คฟาติน
ครับขอบคุณน้องฟาตินมากครับที่วันนี้ ให้เกียรติสละเวลามาให้พวกพี่ๆได้สัมภาษณ์และได้ทำอาหารให้พี่ได้ชิมกัน
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห